กราบสวัสดีครับผมนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามบน tiktok กันเองครับผมใครที่ยอดผู้ติดตามน้อยๆผมรู้ว่าอยากจะเพิ่มนะผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วผมคุณกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะผมจะเข้ามาในหน้า KM Social เลยนะครับ หน้าตาผู้บริการ KM Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครเคยสมัครงานผมตรงนี้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยังไม่เคยสมัครงานผมตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาได้เลยนะครับ หน้าสมัครใช้งานนะผมตรงนี้จะลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมันตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครถ้าผมมี Gmail อยู่นะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่นะครับก็กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะผมหน้าสมัครใช้งาน KM Social นะครับครับผมก็มีลงชื่อเขาใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ กดลงชื่อเขาใช้มาผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็มีทั้ง Facebook นะผมมี Instagram นะผม YouTube นะผม TikTok นะผมและอื่นๆนะผมประมาณนี้เลยนะครับผม แล้ววันนี้นะผมวันนี้เราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามบน TikTok กันนั่นเองนะผมกด TikTok เลยนะครับ ส่วนหมู่ตรงนี้ผมบนหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกบนหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบนหมู่ผมตรงนี้นะผมประมาณนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะผมขอเป็น แนวนี้แล้วกันว่าผมเพิ่มผู้ติดตามบัญชีมีโปรไฟล์นะครับ ส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบริการนะผมตรงนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้คุณก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคือบนนี้นะครับ ก๊อปเลยนะครับผม วางครับผมก็เป็นซิแล้วผมตรงนี้นะครับส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยผมขอเลือกเป็น101แล้วกันนะครับ เขาจะลงค่าเฉลี่ยให้ผมและค่าใช้จ่ายไม่ได้ผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมจะกดสั่งซื้อล่างตรงนี้นะผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวาตรงนี้มาอ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้ครับ กดสั่งซื้อเสร็จผมตรงนี้รับการซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้นะครับก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมใครรอสักครู่นะครับตรงนี้ระหว่างรอตรงนี้นะผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าแล้วผมจะเชื่อประวัติการซื้อเรานะครับ ประวัติการซื้อเราผมตรงนี้จะบอกถึงเลข ID ของเราและผมก็ลิงก์ของเรานะครับเพื่อเขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้เราสักครู่นะผมประมาณนี้เลยนะครับไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้3หลักๆนะผมตรงนี้ครับผมก็มีทั้งพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet ผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครนะผมยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้นะผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนเติมได้เลยนะผมตรงนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็มี3อันเลยนะครับผมคำแนะนำนะครับอ่านก่อนเติมได้เลยนะครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมล่างตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะผมการเติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนนะผมมีปัญหานะผมแอปช้านะผมหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมหรือว่าอยากติดต่อแอดมินนะผมตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินตรงนี้นะผมก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ add ไลน์ไปก็ได้นะผมหรือสแกนลาย QR Code แบบนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวช่วยเหลือครับผมตรงนี้จะมีทั้งหมดหมู่แล้วผมก็แจ้งปัญหาแล้วผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับผมแล้วข้อความครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมการติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไปทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็มีอยู่ประมาณ281คนเองนะครับผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาหรือยังครับผมตรงนี้นะครับ รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาแล้วครับผมจาก281คนนะผมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น317คนเลยนะครับผมตรงนี้ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเพิ่มมาเร็วเลยนะครับเพิ่มมาเร็วมากเลยนะผมตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วผมกลับไปที่เดิมไปดีกว่านะครับ อันนั้นการติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนที่ผมสนใจนะครับผมยังทำตามแบบนี้นะครับก็ไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนๆคุณได้เลยนะผมเพื่อนๆคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือว่าสมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปผมตรงนี้ก็ได้ค่าอัตราคอมมิชชั่น 15% ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ที่ผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับก็เป็นรายได้เสริมของเพื่อนๆไปเลยนะผมตรงนี้ครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะผมก็มีแนะนำอีกอันหนึ่งผมคือซีรีส์หนังจีนนะครับ ซีรีส์หนังจีนผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำ1,500 บาทขึ้นไปนะผมหรือว่าใช้งานในระบบขั้นต่ำ1,500 บาทขึ้นไปผมตรงนี้จะเปิดให้ดูฟรีเลยผมมากกว่า401เรื่องเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมีภาคไทยซับไทยผมตรงนี้เลือกดูกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครว่างๆตรงนี้ก็มาเลือกดูกันได้นะผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่เลยจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ